สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ ให้ชื่อว่ารัฐบาลแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แค่นี้ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คนไทย กำลังประสบกับปัญหาวิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างน้อยๆเนี่ย สามสี่ ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันที่จริงแล้วปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันคุกคามเมืองไทยมานานกว่า สอง ปีแล้ว แต่ว่าปัญหานี้ ไม่ได้รับการกล่าวถึงมากสักเท่าไหร่นักจนกระทั่งเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ปัญหามันทวีความรุนแรงมากขึ้นจนทำให้คนไทยเนี่ยเริ่มตระหนักว่านี่คือเพชฌฆาตตัวจริงแล้วจากนั้นเริ่มมองปัญหานี้มากขึ้น แต่ทำได้แค่มองปัญหาเท่านั้นแหละครับเพราะยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย ทุกคนต้องรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าการสูดเอาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปในปอดเนี่ย มันเสี่ยง ต่อการป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดและก็โรคทางเดินหายใจ และก็โรคอีกหลายชนิดด้วยกันรวมถึงโรคหัวใจด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีทางที่จะไปป้องกันให้ฝุ่นพิษนี้ไม่ให้เข้าไปในปอดได้เพราะว่าคนไทยจำนวนมากยังไม่มีเครื่องป้องกันฝุ่นพิษแม้บางคนจะพยายามนำเอาหน้ากากอนามัยเนี่ยมาสวมปิดปากปิดจมูกเอาไว้แต่ก็ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทะลักเข้าไปในปอดไม่ได้หรอกครับ พูดง่ายๆก็คือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีส่วนทำให้คนไทยต้องตายไวกว่าเดิมหรือว่าตายเร็วขึ้น โดยผลการศึกษาของ Air Quality Index บอกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอาจจะทำให้คนไทยมีอายุโดยเฉลี่ยสั้นกว่าเดิมประมาณ หนึ่ง ปีกับอีก แปด เดือน โดยระบุว่าคนที่อาศัยในภาคเหนือจะมีอายุเฉลี่ยสั้นกว่าคนที่อาศัยอยู่ในภาคอื่นๆนะครับอย่างเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพราะว่าเขตภาคเหนือจะมี พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุดในประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจังหวัดที่ติดอันดับมี พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุดเนี่ยคือจังหวัดลำปาง จังหวัดน่าน และก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะที่อำเภอปาย แต่ไม่ต้องคิดว่ากรุงเทพและปริมณฑลของไทยจะมีอากาศดีกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยก็ใช่ว่าจะปลอดจากปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ยกเว้นเพียงช่วงหน้าฝนเท่านั้นแหละครับที่กรุงเทพจะมีอากาศที่พอจะเรียกได้ว่าดีพอประมาณ ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคุกคามคนไทยมากขึ้นทุกวัน ดังนั้นพอถึงช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเกิดการฟ้องร้องคดี พี เอ็ม สองจุดห้า โดยกลุ่มที่ชื่อว่า Climate Strike Thailand ฟ้องต่อศาลปกครองให้เอาผิดกับหน่วยงานดังต่อไปนี้คือคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะเป็นหน่วยงานที่จะต้องมีส่วนรับผิดชอบกับการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า โดยตรงแต่ไม่สามารถป้องกันปัญหานี้ให้กับประชาชนได้ สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทั้งชุด ทั้งชุดนี้และก็ชุดก่อนพยายามจะแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า คือการประกาศเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับสรุปคือแก้ปัญหาไม่ได้นั่นแหละครับแต่ปากเนี่ยเขาบอกว่าจะแก้ปัญหาแต่ก็ต้องย้ำว่ารัฐบาลไม่มีปัญญาจะแก้ปัญหานี้ได้ ด้วยเหตุที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีขนาดเล็กมากๆนะครับ คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึง สองจุดห้า ไมโครเมตร เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆก็มีขนาดประมาณหนึ่งในยี่สิบห้าส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมของคนเรานี่แหละครับ ในเมื่อมันเล็กจิ๋วขนาดนี้เนี่ยเลยทำให้ขนจมูกของเราเนี่ย ดักกรองมันเอาไว้ไม่ได้ มันจึงเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจแล้วก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ด้วยซึ่งตัวของ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังเป็นพาหะนำสารที่เป็นมลพิษเช่นโลหะหนักแล้วก็สารก่อมะเร็งเข้าไปในร่างกายของคนและสัตว์ คนเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะแข็งแรงมากน้อยสักเพียงไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าต้องรับเอา พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปเรื่อยๆจนมันสะสมในร่างกายมากขึ้นก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าคนที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจอยู่แล้วพอเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะเกิดปัญหาได้ทันทีเช่นเดียวกัน เช่นการไอการจามการเกิดปัญหาด้านภูมิแพ้การเกิดปัญหาโรคทางเดินหายใจโรคเรื้อรังโรคหัวใจโรคปอดแล้วก็มะเร็งปอด และยังก่อให้เกิดปัญหาด้านผิวหนังด้วยนะครับอย่างเช่นการระคายผิวผิวหนังอักเสบภูมิผิวหนังและเกิดปัญหาการเกิดอนุมูลอิสระ ที่เป็นตัวการทำลายผิวหนังซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่แพทย์ให้การยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาใหญ่นะครับ แต่รัฐบาลไทยยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ขอย้ำว่าไม่ได้กล่าวถึงเฉพาะรัฐบาลชุดนี้เท่านั้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลชุดปัจจุบันก็เสนอร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพศจุดๆเสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วแต่ก็ยังดีครับที่พยายามจะแก้ปัญหาแม้จะเป็นการแก้ที่ดูแล้วค่อนข้างจะเลื่อนลอยก็ตาม เรายังไม่เห็นมาตรการแบบชัดๆนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะกำจัดต้นตอของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ยังไง เห็นแค่รัฐบาลบอกว่าจะกำหนดกลไกบริหารจัดการมลพิษทางอากาศทั้งในระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นแล้วก็อ้างว่าจะบูรณาการการบริหารจัดการปัญหาทุกภาคส่วนให้เป็นระบบ จะมีการวางแผนการทำงานจะมีการกำกับดูแลให้สอดคล้องกับหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน อ่ะก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าพออ่านแล้วเนี่ยมันก็ยังเลื่อนลอยเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับเป็นการเพ้อฝันซะมากกว่าเพราะเรายังไม่เห็นว่าจะแก้ปัญหาได้ยังไงเลยนะครับ